เอ๊ะ อยู่ตรงนี้ เลย ตัดเล็บก่อน เล็บยาวแล้ว อย่าเพิ่งถอนหายใจ อย่ามาถอนหายใจ ตัดเล็บเฉยๆ มันไม่ได้ทรมานขนาดนั้น หยุดก่อน เออ ตัดเล็บก่อน และ และ ตัดเล็บเฉยๆ งังๆอะไรล่ะ พาราตัดเล็บ อีกหนึ่งอัน อีกหนึ่งอันครับ อีกหนึ่งเล็บครับ อย่าเพิ่งงั่งๆครับ อย่าเพิ่งสตาร์ทรถครับ โอ้ย